อะไร
กลัวอะไรอ่ะ
กูไปทำงานแล้วโดนตบ
ก็โดนย้ายแค่นั้นแหละกลัวอะไร
เหี้ยอะไร มึง
ไม่โดนหรอก
มึงไลน์มาหากูเลย มึงไลน์มาหากูเลยเดี๋ยวกูไปหามึง
ขอน้ำใครก็ได้
พี่ตบมันหนัก
เหี้ยจะช่วยกู
อยู่ในคลิปปะไหนอ่ะ ไม่โดนตบหรอกเชื่อกูดิ แต่ถ้ามึงใส่ชุดเก่านะไม่แน่ แพ้ตบ
เนี่ยไออันเนี้ยเหรอเอยมันมีอยู่แล้วใช่ปะ เอย
มามาดูให้ดูให้
อะไรอ่ะ
เจ็ด
ทำไมของเอ๋ยอยู่ข้างบนวะ
เฮ้ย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 
มันมีอยู่แล้วใช่ปะ
อ๋ออยู่ข้างล่างก็นี่ไงเป็นมีอยู่แล้ว มีมินเนี่ยนด้วยนะ
เฮ้ยทำไมของเราไม่มีอ่ะ
อะไรอะไรไม่ใช่ แป้นพิมพ์
เป็นพิมพ์อีโมจิ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ของสี่ไม่มีใช่ปะ
ทำไมกูไม่มีอ่ะมีอยู่แล้ว
มีหมดแล้ว
ที่มึงเออ
กูเคยเล่นไม่มี
ไม่กูชอบทำแบบ
ที่มึงบอกว่าของกูมันไม่มีอ่ะ
ไม่มีได้ไง
ไม่รู้มึงกดดูดิ
เอามาเดี๋ยวกูกดให้ อ๋อช่วง
กูจะกูจะเอารูปลงเหมือนป๊อกเด้ง
อยู่ไหนวะ
ดูมือ มือเลยอยากรู้ว่าเล่นป๊อกเด้ง
เวลามันสลับมันจะเป็นอยู่แล้วเว้ยเอ้ย
ดูมือ
ไม่ใช่มันต้องเพิ่ม
เหมือนเล่นป๊อกเด้งอะ
ทำไมเป็นอยู่แล้ว
กรีดจ้ะ
ก็มึงเพิ่มมาอยู่แล้ว
เฮ้ยดูอีโมจิให้หน่อยเดี๋ยว
มาเปล่ามาเปล่าข้างล่าง
ไม่ว่างเปล่า เล่นเปล่าเล่นเปล่า
อะไร
เล่นเปล่าเล่นเปล่าเล่นเปล่า
เล่นเหี้ยอะไรไม่เล่นแล้ว
เอาโถไม่เล่นได้แล้วไม่เล่น
นี่ไงใช่ไหม นี่ก็ใช่
ได้เท่าไหร่เจ้าของ
เล็ก
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยกู
ไม่ใช่
เอาไปทำ
เอาเข้าปากทีนะ
ไหน
อะไร
นั่นไง
มือใครต่อใครจับไปอ่ะ
พี่ ทำไมมึงเจ๋
เออว่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีใช่ไหมของหนูอ่ะ
ยังได้คิดระแวงไว้สัตว์
ถ้าไม่มีของกูนี่อย่างกากเลยเนี่ย
อะไรกาก
มันมีอยู่แล้วนี่
แบตก็จะหมด
หัวเป็นขี้กาก
จะถึงตูด
กูไฮโซมากนะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่แล้วภาษาไทย
จริงเหรอ นี่มีกู
ใช้ภาษาอังกฤษอยู่
แต่เกมมันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษด้วยดิหนูอ่ะ
นั่งดู
ก็เลยแบบเปลี่ยนกลับมาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมแล้ว
ภาษาไทยยังอ่านไม่ออกเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไปเรียนปหนึ่งใหม่ไป น้องสาร
อะไร แหม ภาษาไทยกูนะอ่านไม่ออกสี่ตลอด ไทยนะ
นี่ไงของมึงก็มีโมจิอ่ะ
มีอยู่แล้วไอ้แหม่มมันทำไม่เป็นเฉยๆ
นี่แบบมันเหลาอ่ะ
มันเหลา
เออมึงก็เหลาเหมือนกัน
อ่ะ
เฮ้ยไปทำมา
กระกระเทือน
ทำไมต้องมาโยงใส่กูด้วยกูนั่งเงียบๆแล้วนะ ไปทำมาแอบเย็บไม่ค่อยสวยว่ะ
น่ะสรุปกูสะกิดความเหลาใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ซื้อกางเกงเมื่อไหร่
เย็บไม่ค่อยสวยอ่ะ เย็บมาร้อยหนึ่งเอ้ยซื้อมาร้อยหนึ่งเย็บสี่สิบบาท
ซื้อที่ไหนเนี่ย
อ่ะมีแล้ว
อ๋อเวลาเราจะขึ้น status อะไรแล้วก็
ดูคนสวยเขาทำกัน
จะโพสก็ได้โพสก็ขึ้นเหมือนกัน
ทำไมอย่างเงี้ย
เยี่ย
ไอ้ เหี้ย อุ้ย น่ะขาเป็นมัดมัดอ่ะเป็นแข้งเลย
โอ๊ย มึงมานี่มานั่งนี่เลย
เบิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกับ เหมือนเหมือนแขนพี่แพรแขนเป็นแข้ง
สวยหรือยังคะ
แขนเป็นแข้ง
สวยหรือยังคะคะสวยหรือยัง
แขนเป็นแข้ง
โอ้เป็นแข้งแล้วโอ้ยขาขาปูดด้วยแหละ
แข้ง
อวยพร